แขกรับเชิญของเราครับพ่อ
คนนี้เป็นศิลปินหน้าใหม่จริงๆครับ
ที่เห็นเดินแวบๆอยู่หลังฉากนะเก่ามากเลยนะ
ไม่เก่าหน้าใหม่
เหรอ
มาสักทียินดีต้อนรับคุณก๊อฟเบญจพล
วันหนึ่งรุ่นพี่คนหนึ่ง อยู่ๆก็เดินมา
ก็มึงก็บอกมาเลยว่า
เฮ้ยไอ้ก๊อฟจมูกมึงใหญ่ขึ้นนะเว้ย
มันใหญ่ขึ้นก๊อฟไปตรวจเปล่าเป็นไรเปล่าวะ
มันใหญ่ขึ้นจริงเหรอ
หมอบอกว่ามันมีโรคนี้อยู่จริงฮะแต่ว่าคือผมจำชื่อโรคไม่ได้นะ
ฮะ พี่ก๊อฟ
แล้วหมอบอกไหมมันใหญ่เฉพาะจมูกมันมีทางที่จะลงไปทางอื่นไหม
อะไรนะ
ไอ้โรคนี้น่าสนใจมันไปขึ้นอะไรที่จมูก
อย่างอื่นใหญ่ไปด้วยไหม
คือผมจะบอกคนทำศัลยกรรมเนี่ยฮะมันมีสองประเด็นนะคือมีอยากหล่ออยากสวยอันนี้อันดับแรกละอันดับสองคือเขาทำเพื่อลดปัญหาที่มันอยู่กับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยของผมอยู่ในเกณฑ์หลังก็เลยไปทำเนี่ยเพราะว่าคือมันใหญ่ขึ้นจริงๆ
แล้วเราทำศัลยกรรมอะไรบ้างในหน้าตา
มีจมูก
ก็ คือจมูกอะฮะประเด็นที่ทำอันดับสองคือถ้าเกิด เป็นแฟนละครช่องสามเห็นผมบ่อยๆแต่ผมจะมีติ่งปากอยู่ ทางซ้าย มันจะเหมือนปากคูดแต่พี่โน่นึกออกไหมผมจะมีเป็นติ่ง
อ๋อมันแหลมๆมันเยอะ
ต้องนึกออกพี่พี่ก๊อฟมีติ่งปากใช่
ๆก็ตัดตรงนี้ออกไปด้วยเป็น
ทำสองอย่าง
วางยาสลบไหมวางยาสลบไหม
โอ้โหอันเนี้ยเด็ดขาด
ทำไม
ฉีดแค่ยาชา
เฮ้ยจริงเหรอพี่ก๊อฟ
เฮ้ยไม่วางยาด้วยเหรอ
ใจถึงมาก
ฉีดแค่ยาชาแล้วก็ไม่ได้แค่ตัดติ่งปากเติมคางเข้าไปอีก ทำสามอย่างในเวลาเดียวกัน
จมูกปากคาง
ไล่มาลงมาโดยที่เรารับรู้หมดทุกอย่างเลย
กลัวไหม
อุ้ย
วินาทีแรกถ้าเกิดเป็นพี่ลงเข้าไปในห้องผ่าตัดคิดถึงอะไร
กลัวตาย
กูตายเหมือนกันผมเข้าไปปุ๊บ
กลัววาง
ตายแล้วไปไหน อย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
มันน่ากลัวมากอะใจมันไม่ดีไงคนมันไม่เคยผ่าไง
คนมันไม่เคยทำอ่ะ
ไม่ ผมเกิดมาผมเคยผ่าแค่หัวเข่า อย่างเดียว
หัวเก่าเนี่ยนะ
หัวเข่า รีบพืช ผ่าแค่หัวเข่าแล้วก็ผ่าตอนเด็กด้วย
เราไม่รู้สึกว่างั้นเถอะเขาใช้ยาชาถูกไหม
เราไม่รู้สึกแต่เรารู้ว่ากำลังเฉือนเนื้ออยู่
เขาทำอะไรอยู่
กำลังกรีดตรงใต้ปากอยู่อะไรเงี้ย
แต่อีเนี่ยอีบ้าอีบ้าอีบ้าเนี่ยทั้งทำอยู่ยังไม่ถึงครึ่งทางปวดเยี่ยว อีบ้า
มีปวดเยี่ยวด้วยเหรอ
แล้วยังไง
ลุกไปเยี่ยวเหรอมา
อันเนี้ย คือ
ได้เหรอ
อันนี้เป็นอันที่ผมกลัวที่สุดก่อนเข้าห้องผ่าเพราะผมรู้สึกว่าผมจะต้องไม่มีการลุกจากตรงนั้นเด็ดขาดเพราะว่าเป็นคนรู้ว่าตัวเอง
มันไม่มีใครเขาลุกหรอก
ใจคอมันจะไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ปรากฏผ่าไปประมาณสัก2 ชั่วโมง มันปวดฉี่อะแล้วมันปวดแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาทำไง
ผมก็ต้องเดินออกไปแต่ปัญหามันคือว่าผมรู้ตัวว่าถ้าหากว่าผมเผลอมองกระจกแล้วเห็น
กูจะตกใจ
กรี๊ดแน่
เพราะมันเพิ่งทำอ่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จผมก็ต้องเป็นแบบเดินก้ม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 อะไรเงี้ย
ไม่ดูกระจกเลยใช่ไหม
ไม่ดูแล้วแบบหางตามันเห็นหนึ่งเราก็จะแบบถอยอย่างเงี้ยเดินหัวชนฝา
โอ
สยองมาก
้
แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องเดินกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมานอนเสร็จก็แบบโอ้โห ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
กี่ชั่วโมงใช้เวลาผ่าตัดไปกี่ชั่วโมง
4 ชั่วโมงอะ
โอ้โห
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงก็ถือว่าเร็วนะ3อย่างอ่ะแล้วอย่างทำอย่างนี้เขามีออกแบบให้ก่อนไหมว่าจะออกมาแล้วเป็นหน้าตาอย่างนี้อะไรยังไงเขาเขียนแบบอะไรให้ดูไหม
เขาจะดีไซน์คร่าวๆให้ฟังก่อนฮะคือของเนี้ยเราต้องเหมือนซื้อลอตเตอรี่เหมือนกัน
อ่า
เออ
มี
เออจริงใช่พี่
มันก็อาจจะไม่ถูกหวย
คือ อาจจะต้องแก้อีกรอบน้อยมากที่คนที่แบบทำรอบเดียวแล้วจะดีเลย
น้อยน้อยน้อย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าอ้าวมันก็ต้องแบบวัดใจกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็แน่นอนปีหน้าผมไปเกาหลี
แล้วอันนี้ แล้วพอเหรออันนี้ยังไม่พอใจเหรอ
ต้องแก้อีกหน่อยหนึ่งพี่
แก้อีกสมมติว่าเราทำออกมาแล้วหน้าเราหล่อหล่อขึ้นเนี่ยเราจะรับบทตลกได้เหรอ
โอ้โหอันนี้ผมไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนเริ่มประเด็นนี้จริงๆนะ
เออ ทำไม
คือผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้ผ่าสอดอเราถูกไหมครับ
สันดาน
ครับผม
สอดอมันนิสัย
นิสัยเรายังเหมือนเดิม
นิสัยมันเหมือนเดิมอ่ะพี่จะให้ผมมาแบบไม่ตลกมันก็ทำไม่ได้
เออ
ไม่เขากลัวว่าอุ๊ยหล่อกันแล้วอ่ะเขาจะ
อยู่ดีอ่ะ
เออ
รับอยู่ไหมวะยังจะรับเล่นอยู่ไหม
นี่ คนนี้ติดต่อมาให้เล่นละคร
เออเออ
บอกบทเป็นอะไรพี่เป็นแบบว่าทำเป็นแบบว่าเหมือนมึงหล่อแล้วเท่มากก็ตลกอยู่ดีอ่ะ
เออ
สมมุติว่าโชคดีว่าผมดูดีกว่าเดิมนิดนึง ผมก็เล่นเหมือนเดิมอยู่ดีแหละมันก็อดใจไม่ไหวหรอกพี่มันก็ต้องอำอ่ะถูกไหม
ใช่
มันเป็นนิสัยเราเนาะพี่ก๊อฟเนาะ
นิสัยอย่างเรามันแบบ คนมันเคยอ่ะ
ใช่คนมันเคยมันเป็นนิสัยแล้วอ่ะ
อยู่วงการกี่ปีแล้ว
30แล้วครับ
30แล้วทำอะไรมาบ้างในวงการโทรทัศน์
โอ้